สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Come with me Travel แล้ววันนี้
เราอยู่ที่งานโรบินฟู้ด
เป็นงานรวบรวมของกินนะครับ ที่โรบินสันเพชรบุรีนะครับ ถึงวันอาทิตย์นะฮะวันนี้นะฮะมาเที่ยวกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตามผมมาเลยครับ
ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง CWM Studio ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ร้านแรกก็เป็นร้านไส้ย่างครับคนไส้ย่างหมูย่างนะ โอ้โห กระเพาะพงกระเพาะปลากระเพาะปลาก็มี ประมาณ
ลอยให้ลอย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 ให้ความรักพัดพาฉันไป
ผัดไทย ดองดองของดองปูดอง
ตัวฉันเป็นเหมือนว่าวกระดาษที่ลบ
ปลาดิบ
เปล่า เริ่มจะหนาวหัวใจ
ซี่โครงหมูทอด
ลอยให้ลอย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 ว่าวตัวน้อยที่ลอยล่องไป
ของน่ากินงั้นเลย คือเป็นเป็นร้านที่คัดมาแล้วนะ ทุกคน
ตอนนี้ดูมันมีความสุขแต่ก็รู้สักวันคงเจ็บ
แต่ละร้านเนี่ยโอ้โหของแบบ ดีๆทั้งนั้นเลย
ไม่ยับยั้งชั่งใจ
เดินมาจนสุดนี่ก็จะเป็นเวทีคอนเสิร์ต
ก็มันรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไรไม่มีทางที่ย้อนให้ฉันกลับไปเริ่มใหม่ถึงบางทีต้องเจ็บฉันต้องทนให้ได้
แล้วก็มีร้านข้าวโพดด้วย
จริงๆก็รู้แต่ไม่ยอมตัดใจ
เดี๋ยวไฮเนเก้น
ก็มันรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไรให้ปล่อยไปตามหัวใจทั้งทั้งที่รู้ไม่มีจุดหมายอยู่กับรักที่เป็นหนึ่งความฝันรอคอยวันแตกสลายเมื่อสายลมหมดฉันก็ตกลงมาตา
เวทีคอนเสิร์ต เดี๋ยวเดิน ดูรอบไหนกัน เอ้า
ย
<laughs> สวัสดี เฮ้ยเราเจอเจอช่องออมพาเที่ยวนะครับทุกคน
ว่าวตัวน้อยที่ลอยสู่ความฝันรอคอยวันแต่สลายเมื่อสายลมหมดสุดท้ายก็ตกลงมา
นี่ มานานยังมานานยัง โอ้โห เอา
ตา
เวรกรรม
ย
ดูครับเนี่ยมันถามว่าผมชื่ออะไรครับดู
นี่งานเพลงใหม่ๆจากมินตรานะครับชื่อเพลงว่าว่าวนี่เองนะฮะ
ชื่อกลางชื่อกลาง เออ โอเคแล้วเราควรแล้วเดี๋ยวไปรีวิวต่อ
ไม่มีใครขอเพลงอะไรมาตั้งแต่เมื่อกี้พอเล่นไม่ได้ปุ๊บนี่เงียบเลยทีนี้
เจอน้องๆรำวงนะครับโอ้โห
ไม่เป็นไรนะฮะ เอาเก่าๆก็สูงกันบ้าง บ้างไหม
โอ้โห ร้านเบเกอรี่ก็มีนะทุกคน คอแห้ง ร้านคอแห้งขายน้ำโอ้โหเฮ้ยเป็นถังถังเบ้อเริ่มเลยเป็น ถังโค้กนะทุกคน
นางฟ้าองค์หนึ่ง
ดีว่ะร้านนี้
หลงทา
น่าสนใจนะ
ง หลายองค์เลยวันนี้
ตอนนี้
ตกมาจากฟ้าที่ดูกว้างไกล
เดี๋ยวเราพาไปดู อีกซอยหนึ่งซอยสุดท้าย
กลับมาพลัดหลงมาเจอกับฝูงควา
ขาหมู
ย
เฮ้ย
คงไม่เคยเจอฝูงควายแบบนี้ ดูแปลกไม่เห็นก็เลยสนใจ ก็เห็นว่าแปลกแปล
สดมาก
กจากนั้นก็เกิดเห็นใจ
นี่ ร้านข้าวยำก็น่ากินนะร้านนี้นะ
แล้วมาถูกใจ
เออร้านนี้น่ากินเลย
ควายควายตัวหนึ่ง
แมลงทอดก็มี <laughs> เนี่ย
ออกไปเลยไป
มาแมลงทอดก็มี
ออกไปไกลๆนี่ไม่ใช่ที่
มีหมดเลย อุ้ยร้านนี้ฮอตมาก
สำหรับเธอ
เฮ้ย
ออกไปเลยไป ออกไปไกลๆนี่ไม่ใช่สวรรค์หรือบ้านเธอ
คน ร้านนี้คนเยอะมากเลย
ตรงนี้เป็นโคลนทั้งนั้นที่เธอไม่ควรต้องเจอมันไม่เคยรู้และดีพร้อมที่จะให้เธอ
เนี่ย อ๋อเป็นร้านพิซซ่า ร้านพิซซ่าคนเยอะมาก โอเคเดี๋ยวเราสลับเข้าเป็นกล้องหน้า
นางฟ้าที่ดีมา
ให้ทุกคนดูร้านเต็มๆเลยนะครับทุกคน
รักควา ย ไม่เห็นเลยสนใจ
เริ่มต้นจากร้านพิซซ่า
ก็เห็นว่าแปลกแปลก จากนั้นก็เกิดเห็นใจ แล้วมาถูกใจ ควายควายตัวหนึ่ง ออกไปเลยไป ออกไปไกลๆนี่ไม่ใช่ที่สำหรับเธอ ออกไปเลยไป ออกไปไกลๆนี่ไม่ใช่สวรรค์หรือบ้านเธอตรงนี้เป็นโคลนทั้งนั้นที่เธอไม่ควรต้องเจอ
น่ากินมาก
มันไม่เคยรู้และดีพร้อมที่จะให้เธอ
อันเดียว
ที่เป็นนางฟ้า
ก็อ่าเการัดก็มีนะ ไก่ เกี๊ยว เกี๊ยวซ่าใจแอน
อย่าลืมเพลงต่อให้ฟังสักหนึ่งเพลงนะจ๊ะ
น้ำส้ม ในโซนข้างหลังก็มีที่ให้นั่งนะครับ ซื้อของแล้วก็มา
เพลงนี้
นั่งทานข้างหลังใน
ต้องเล่นทุกงานแต่งเลย
เป็นโต๊ะๆนะฮะ โอ้ นี่ร้านลูกชิ้น ร้านหม่าล่าหม่าล่า
ฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้
โอ้เฮ้ย
และหัวใจที่ที่มีความต้องการความรักเธอจึงบอบบางเหมือนไม่มีอยู่จริง
น่ากินนะทุกคน ถังหูลูกก็มีถังหู ซูชิ ร้านนี้มีอาร์ตทอยด้วยตุ๊กตา
และฉันคิดว่ามันคงยังไม่ใช่
ดังโงะ เป็น
เลยเปิดใจเธอเข้ามาพิง
ทาโกยากิ
หา ใจที่เพิ่งจะโดนทิ้ง
ทาโกยากินะครับโอ้โหเฮ้ย
แค่พอมีแรงไว้
น่ากินมากเลยทุกคน คนเยอะด้วย
มันเกิดเป็นความรักขึ้นได้ไงงงหัวใจตัวเองอยู่ เหมือนกันว่าทำไมฉัน
เนื้อย่าง เนื้อย่างพริกย่างพริกย่าง
นั้นดูแปลกไป
เฮ้ยดูดิ
ใครจะไปรู้ว่าความรักมันจะเกิดขึ้นตอนไหน โอ้โห
น่ากินมากโอ้ดูไส้ย่างนะทุกคน
รู้ตัวจริงก็
โอ้โห
รักเธอไปแล้วและฉันคงไม่แคล้วต้องคิดถึงเธอยังคงรัก
โอ้โห ชีสย่าง
รู้สึกว่าใจกับเธอมันมันคงที่เธอก็มันอยากจะคิดว่าจะวางแต่สุดท้ายเธอ
พิซซ่าญี่ปุ่น นี่ดูนะพิซซ่าญี่ปุ่นเป็นอย่างนี้นะทุกคน
วาง เธอหมดใจเธอต้องเจ็บ
โอ้โห
ท้อใจก็ไม่เธอ
โอ้ปลา
แล้ว
นี่เป็นร้านที่เราเดินผ่านไปแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้สลับกล้องให้ดูนะ โอ้โหทุกคน
เรื่องแรกที่ที่มันคลาย
โอ้โห
ใจมีปัญหาความในมือทุกเวลาทำให้ใจฉันไม่ยังชัดว่าฉันไม่เชื่อไม่มองฉันไม่เชื่อไม่ลองเปิดใจให้เธอสักคน
น่ากินมากทุกคน สปาเกตตี้อินดี้
เธอคิดว่าไม่ง่ายได้ที่เรานั้นคงจะรักใครแต่พอเอาจริงที่คนนี้ยากที่เป็นฉันรักเธอไม่ทำใจแต่เนี้ยได้ไงก็ไม่รู้
ฉ่ำฉ่ำร้านฉ่ำ
ท้อใจก็ไม่เจอ
ข้าวแต่นข้าวแต่น ซี่โครง ร้านยำหอยนางรม ปลาดุกฟู ปลาดุกฟู โอ้โหเฮ้ย หมึกเบิ่มเลย หนวดปลาหมึก
มันเกิดความรักขึ้นได้
ใหญ่มาก แล้วข้าวโพด
ไง งงหัวใจ
ข้าวโพดนะทุกคนป๊อปคอร์น
ตัวเองอยู่
โอเคมาจนสุดแล้ว
เหมือนกันว่าทำไมฉัน นั้นดูแปลกไป
โอ้โหน่ากิน
ใครจะไปรู้ว่าความรักมันจะเกิดขึ้นตอนไหน
ร้านนี้น่าสนใจเด็กๆก็จะชอบ
โอ้
เยลลี่ผลไม้นะ
โห รู้ตัวอีกทีก็รักเธอไปแล้วและฉันคงไม่เข้าต้องคิดถึงเธออีกคนรั
แป้งเมโแป้งแพนเค้กเกาหลีทุกคน
ก
แพนเค้กเกาหลี
อยู่ใจกับเรามันละมาเพื่อที่เธอก็ไม่อยากจะคิดว่าจะไหวแต่สุดท้ายทนไม่ไหวแค่ที่ฟังที่รักเธอหมดใจให้ทำเช่นไร
สามชิ้นร้อยเดียว น่ากินมาก
โอ้โห
ไปดูเลย
รู้ตัวอีกทีก็รักเธอไปแล้วและฉันคงไม่แคล้วต้องคิดถึงเธออีกคนบ้าง
เสร็จแล้วก็มานั่งกินตรงนี้ได้
อยู่ใจกับรักมันละมาเพื่อที่เธอก็ไม่อยากจะคิดว่าจะไหวแต่สุดท้ายทนไม่ไหว
ร้านนี้เป็นร้านยำนะทุกคน ร้านยำ น่าสนใจมาก แล้วก็ร้านเบนโตะ แซลมอน เฮ้ย ร้านแซลมอนนะทุกคน เป็นแซลมอนแบบย่าง เออน่ากินดีว่ะ ดูดิ แซลมอนแบบเสียบไม้ย่างเลยทุกคน
All right, you ready?
Street Fighter six.